อันนั้นไม่น่าจะใช่ นะ
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ย
อันนี้ก็ทองแดงค่ะท่าน พวกนี้เป็นทองแดง เนี่ยเป็นทองแดง เป็นทองแดงเลยไม่ใช่เงิน อ่ะอันนี้ พวกนี้มีเงินแต่กำละหกบาทค่ะท่าน ลองดูก่อนเนาะหน่อยยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ก่อนเพราะว่าเป็นเงินต่ำค่ะท่าน ร้อยสี่สิบคูณหกพอดีได้แปดร้อยสี่สิบบาทค่ะตรงนี้ค่ะ จะลองให้เช็คทั้งหมดไหมคะ อ่ะโอเคนะคะ ขออนุญาตอ่ะโอเคไม่เป็นไร มีเส้นเดียวที่ใช่ค่ะ
มันเป็นทองแดงหมดเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยได้เส้นเดียวค่ะท่าน อันนี้เป็นทองแดงทั้งหมดเลยได้แค่เส้นเดียว อันนี้ขายนะคะ
ครับ